สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
แม่โชคดีกับมีบุญ
ตอนนี้ก็ได้เวลานะคะพาน้องเข้าคอกแล้วนะคะ เนื่องจากแม่ดาก็ไปตลาดนะคะย่าอาชีก็นึ่งข้าวในครัวนะคะ ก็คงเดี๋ยวตามมานะคะ พอดี ลุงอนุวัฒน์มานะคะก็ช่วยกันนะคะดูแลเนาะ นะคะปุ๊ก็ ไม่ได้มาอัปเดตนะคะ น้อง2-3 วันแล้วนะคะ
กดจะมืดก็มืดไปเนาะตอนที่รำ
ใช
ไฟก็ไม่มีเลยเนาะ
่ มืดตึก
เออเร็วมากเลย
มืดเลยเนี่ย
เร็วมาก
เอาเดิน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 
ไปไปไป
คอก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  ไปเร็ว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  ได้ถือไฟแช็กมาเปล่า ได้ก่อไฟอ่ะ
ไม่ได้ก่อแล้ว
ไม่ได้ก่อแล้วเหรอ เปิดไฟอย่างเดียวเลยเหรอ ไม่ได้มานาน ไม่รู้
โอ้ยุงเยอะยุงเยอะ ต้องก่อแล้วไปแช็คมาไหม
ไม่ได้ถือกระตะกร้ามาไง ไปจะถึงแล้วคอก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 ไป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 
จับตูดมา ไปไป
จับตูดหน่อย จับตูด
ไปไปไป
นั่นแหละแปะแปะ
ไปไปไป
แปะแปะเคลียร์เคลียร์หน่อย
ไปไปไป
เดี๋ยวให้กินยากินมืดค่ำเลยให้กินยา
<laughs> ไม่ได้มา <laughs> กินหญ้า
ไปลูก ไปไหนเข้าบ้านเข้าบ้าน ไปไปไปเข้าบ้าน ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน ไป
ตีตี
เข้าบ้านเข้าบ้าน ตามแม่ไปตามแม่ไปลูกไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
ไหนอะไฟ
โอ้เก่งเก่งเก่งมากเก่งเก่งมาก
ไหนอะไฟอะ
แต่ว่าเขาไม่ได้ก่อแล้วเหมือน
เล ย
ไม่ใช่ไฟไอ้นั่นอะไฟไอ้นี่อะไฟติดอะ
ไปติดอยู่บ้านย่า
ไปอยู่กับย่า คือแม่ดา
อยู่กับย่า
ชาร์จได้ไหม
ไปเอาปลาไป
เรียกอะไรที่ล็อก เดี๋ยว
แล้ววันนี้เขาจะดึงมาทางนี้มันมีที่พาดอยู่ก็ไม่ดึง ดึงทางโน้น
เข้าคอกแล้วได้เวลาเข้าคอกแล้ว ค่ะ มาดูราง ก่อน รางใส่หญ้านะคะทุกคน
เสียงอะไร
มืดแล้วต้องเปิดไฟ มาดูอันนี้ก่อน รางใส่หญ้าก่อน นี่นะคะ
อ๋อเขาไปผูกทางโน้นเหรอ ทางแต่ย่ายตรงนั้นก็ผูกทางโน้นนี่
ต้อง ใช่ต้องหันมาทางนี้นะ
เราก็ไม่ได้รู้ ทำไมก็ไม่
หนูก็ไม่ได้ดู อ่ะนะเห็นหญ้าเอากระสอบขึ้นมาน่าจะอยู่บ้านแกหรือเปล่า
อ๋อกระสอบหญ้าที่เตรียมมาจากบ้านป้าโยพินใช่ไหม
กระสอบหญ้า ใช่ ยุงเยอะจัง ก็มีฟางไว้ ต้องก่อไฟแล้วล่ะ โอ้โหวันนี้เข้ามืดเชียว จนจะมองไม่เห็นนะเนี่ย
ไฟมาติดไฟ มา
ย่าเกี่ยวย่ามาดูกระสอบ
มันจะอยู่บ้านแกหรือเปล่า ไม่ยอมมา มัดเหรอ
เดี๋ยวทางโน้นที่ไม่เสมอวางไม่ได้ใช่ไหม
อืมใช่ใช่
กิ้ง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  กิ้ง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 
มา
โอ้เสียงกบเสียงเขียด
เออเต็มทุ่งนา
ออดแอดออดแอดออดแอดอยู่ โอเค
ทำไมไม่ก่อไฟอ่ะ เอาไฟมาติดอ่ะ
ไปเอาไฟมาติดกับหญ้า
เดี๋ยวก็ จะเอาไฟแช็กมา ทีนี้ก็
เดี๋ยวย่าก็มาเราไปย่ามา
เดี๋ยวหญ้า มันกินป่ะเฟืองนี่
กินถ้ามันไม่มีอะไรกินมันกินทุกอย่าง
มา
เหรอ เอาเฟืองใส่ไปก่อนเดี๋ยวย่าก็เอาอันนั้นมา นี่น้ำนี่ นี่น้ำ
ไหน
นี่ไง เขาลองใส่นี่ไว้นั่นน่ะคุนะ
โอ้มันจะตักพอเหรอ
ไม่ได้เปิดอีกต้องไปเปิดอยู่นู่น
อยู่เปิดตรงไหน
เปิดบ้านย่า
บอกเขาเปิดให้หน่อยได้ไหม
เดินเดินเดินไปเปิดน้ำมาให้หน่อย
เปิดน้ำให้หน่อย
เปิดน้ำให้หน่อยพี่เสือ น้ำบ้านย่าไม่ใช่เหรอนี่
ถึง
เขาต่อมาจากไหนสะ แล้วก็เอาไฟมาด้วยเด้อ นั่นไง โอเคเอาไฟมาด้วย
มาแล้ว
เปิดน้ำให้ บุญเหลือบุญรอดกินก่อน ร้อย เห็นหรือเปล่า ไฟอ่ะ อยู่หลังบ้านย่าไม่มีเหรอ เอา
ถามยายดู มา มามามา
มันกลัวมันต้องทางไหน
เอาก่อน
ตั้งไว้ก่อน เอาปิดน้ำเลยก็ได้ โอเคเดี๋ยวให้ย่าเอาไฟมา ไปรอย่าก่อนย่ากำลัง
มาเดี๋ยวเอาไฟมาให้นะ
ข้างนึ่งข้าวอยู่โอเคค่ะ
อีก8 นาทีไหม
เรียบร้อย 10 กว่านาที โอ้โหท้องฟ้านะทุกคน เสียงออกแอกออกแอกออกแอกเลย เออ นี่ท้องฟ้า
ไปซื้อขันหน่อย มานี่เร็วเร็ว นี่ มาหอมๆเลยมา
ย่ามาให้ ยังไงได้กินแล้ว ได้กินแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กินเลยเห็นไหม
นั่นเคี้ยวก๊อบก๊อบเชียว
ลูกรู้ไหมเนี่ย
รู้
มามา
เคี้ยวก๊อบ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 
นี่แหละ